โจและนี่คือเป็ดกับเมนูใหม่ Chaixi bameekiao ครับจ่ายเบาๆสับข้าวชัดๆคงตั้งใจฟังกว่าสูตรจะดิ้งกลิ้งมา
คะ
อันนี้คือเป็ดย่างชายสี่ของเราที่
กว่าโตที่จะ
ใช่ครับผม
ลูกค้าแฟรนไชส์จะได้ไปก็คือผ่านสายส่งที่เอาไปส่งให้ถูกไหม
ถูกต้องครับผม
ใช่อุยเป็ดมันตัวไซส์ใหญ่มากนะเนี่ย
ครับ
ไซส์ใหญ่มากเลยค่ะอ่ะ ขั้นตอนแรกทำไงคะเชฟ
ขั้นตอนแรกคือสับคอก่อนนะครับ
อาหารคอออกก่อน
สับคอก่อนนะครับ
หั่นคอออกก่อนเพื่อเพื่ออะไรคะเชฟ
ใช่ครับ เพื่อไม่เกะกะแล้วก็เวลาเราพลิกตัวพลิกซ้ายพลิกขวานี่เรากรีดหลังกรีดหน้าเนี่ยจะไม่เกะกะเราครับนะครับ
อาสับคอแล้ววางคอไปก่อนคุณผู้ชมอาจจะยังไม่ได้กลิ่นนะแต่ตอนนี้กลิ่นหอ
แล้วก็
หอมมาก
มมาก
นี่นะครับ
มา
ต่อเลยนะครับผม
เป็นการกรีดช่วงกลางนะ
กรีด ครับผม
กลางตัวเป็ดค่ะกรีดช่วงกลางตัวเป็ด
กรีดช่วงกลางไปจนถึงบั้นท้ายผ่านตูดนะทุกคน
แล้วก็กรีดหน้าท้องนะครับ
แล้วก็ค่ะกรีดหน้าท้องต่อนะคะ
ก็ ประมาณนี้นะครับ
อ่ะ อ่ะทุกคนดูนะเราจะผ่าครึ่งช่วงท้องด้วยการกรีดนะแล้วก็ เชฟเนี่ยเขาจะใช้มีดนะเซาะตรงช่วงช่วงช่วงโครงนะโครงใช่แล้วก็
ช่วงโครงโครงกระดูกอ่ะ
ดึงออกมาอย่างนี้นะครับผม
โอ้
ใช่อ่า
ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีกรีดตรงนี้นิดหน่อย
เขาก็จะแล่ไปเรื่อยๆนะตามช่วงตัวคือจริงๆโครงกระดูกเนี่ยมันก็คือจะรอบตัวเป็ดเลยแต่ว่ามันจะมีส่วนเนื้อนะ
ครับผม ครับ นี่นะครับ ครับผมแล้วก็ดึง ดึงอย่างนี้ออกมานะครับผม
เชฟเนี่ยก็คือจะใช้มีดนะเลาะไปตรงช่องว่างระหว่างเนื้อกับกระดูกเพื่อเลาะออกมาเป็นชิ้น
ครับ นี่ครับ จะได้จะได้เป็นชิ้นอย่างนี้นะครับผม
อ่าก็จะได้เป็นน่อง
ชิ้นสวยงาม
ก็จะได้เป็นน่องเลยน่องติดปีกติดลำตัว
นี่นะครับ ครับผม
ฟังหนึ่งไปเลยนะชิ้นใหญ่มาก
เป็ดของเราก็ล่อนออกง่ายด้วยนะคะ อ่ะขั้นตอนต่อไป
ต่อไปนะครับผมทำเหมือนเดิมนะครับผมทำเหมือนเดิม
ค่ะ ก็คือทำเหมือนเดิมทั้งสองฝั่ง
กิน ครับ ใช่ครับ
อืมอ่ะเหมือนเดิมนะเชฟก็จะใช้
มีดกรีด
มีดอันคมกริบนะคะคือมองแล้วคือรู้สึกเจ็บเลยเพราะคมมากเลาะเข้าไปตามช่องว่างระหว่างซี่โครงกระดูกและเนื้อนะคะเพื่อแยกกันออกแล้วก็ดึงดึงได้เลย
ทำเลยนะครับ ทำ
โจและนี่คือเป็ดกับเมนูใหม่ Chaixi bameekiao ครับจ่ายเบาๆสับข้าว
เนื้อล้วนๆเลย
ที่ ติดน่องและติดติดสะโพกขาด้วย
กว่า
ครับผม
ทั้งหมดสองชิ้นใหญ่ๆนะ
อ่ะ
ฮัลโหลนะทุกคน
ขั้นตอนถัดไปค่ะเชฟ
ขั้นตอนต่อไปก็แล้วก็มีดกรีดตรงนี้นะครับผมจะมีเนื้อติดครับ
ช่วงไหนคะเชฟ
ช่วงหน้าท้องนะครับผมครับ
อ่ะ
จะมี
ตอนนี้พอเราได้เนื้อชิ้นใหญ่แล้วใช่ไหมทุกคนนะ
ครับ ครับ
เราก็จะค่อยเราะเศษเนื้อที่มันติดอยู่ตามตัวออกนะทุกคนก็คือว่าจริงๆเราได้เนื้อชิ้นส่วนใหญ่ไปละที่เป็นชิ้นส่วนของลำตัวทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาส่วนตอนนี้นะเรากำลังจะมาเก็บรายละเอียดในส่วนเศษเนื้อที่อยู่ติดตามตัวนะเพราะบางทีมันตามซอกเนี่ยมันดึงไม่ออกนะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ใช่
คุณผู้ชม
แล้วกรีดตรงนี้นะครับ
ก็ค่อยๆเลาะนะคะใช้มีดตามความถนัดเลยแต่ถ้าใช้แบบเชฟน่าจะเหมือนจะเลาะง่ายนะเพราะเป็นมีดมีความคมแล้วก็หนักมือดีนะ
ครับ ครับผม
เหมาะสำหรับการใช้แล่เป็ดชิ้นใหญ่ถ้าใช้มีดแกะสลักมันก็คงจะทำไม่ได้แล้วเนาะทุกคน
ใช่ครับ
ก็คือวิธีเนี้ยมันจะทำให้เราอะได้เนื้อเป็ดเพิ่มมากขึ้นได้เยอะขึ้น่เนาะ
ใช
นี่นะครับ
มันก็ได้เท่าเท่าที่เนื้อเป็ดมีแหละมันคงไม่ได้เยอะขึ้นเท่าไหร่หรอกแต่เราต้องแล่ให้เป็นเพราะว่าแล่เป็นเห็นกำไรนะคะจำไว้ เราจะต้องแล่ให้ได้ทั้งหมด สิบเจ็ดถึงสิบแปด ที่นะคะเพราะว่ายังไงเป็ดของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนเนี่ยมันจะแล่ได้ขั้นต่ำ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ที่อยู่แล้วมา
ต้องเอา
โอเคต่อไปนะคะเราจะเอากระดูกออกให้หมดก่อนเพราะว่าในส่วนที่เราแล่มาทั้ง
ใช่
ทั้งสองชิ้นเนี้ยมันจะติดกระดูกในส่วนของน่องอยู่น่องปีกและน่องขา
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับผมต้องกระดูกตัวนี้ออกก่อนครับปีก
นะ แล้วก็จับด้านบนนะคะแล้วก็เลาะเนื้อออกแค่นั้นเองง่ายๆเหมือนที่เราลูดกระดูกนั่นแหละเวลากิน
ครับผม
ง่ายเลย
โจและนี่คือสิ่งเป็ดกับเมนูใหม่ Chaixi bameekiao ครับ จ่ายเบาๆสามเก้าชัดๆขอให้ตั้งใจฟัง กว่าสูตรจะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อนโปรดีอย่างยิ่งเลยต้องวิ่งมาบอกก่อนจะสิ้นอยากให้กูได้กินก่อน และถ้าได้ลองกินแล้วรับรองติดลิ้นแน่นอน และนี่คือชายสี่สายของอร่อยต้องให้ห้าดาวบะหมี่เป็ดย่าง
มาเรามาต่อกันที่เชฟตอนนี้นะคะเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วเป็นส่วนลำตัวที่ติดปีกด้านบนของฝั่งขวาเออเป็นไงความจำแม่นไหม <laughs> มาก็ค่อยแลกไปเรื่อยๆ จริงๆมันไม่ยากหรอกหนูดูตาเปล่ายังทำได้แหละเออทำได้ไหมไม่ยาก
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ต้องแต่ต้องเป็นเป็ดชายสี่นะ เพราะว่ามัน
ต้องเป็นเป็ดชายสี่
รู้สึกว่ามันเลาะง่ายอะเนื้อมันไม่ติดกระดูกจนเกินไป
ใช่
ประมาณนี้
มันร่อนง่ายเลยอะค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราซูมไปที่เนื้อก่อนนะคะตอนนี้เราก็จะได้ส่วนของลำตัวใหญ่ๆอย่างทั้งหมดสี่ชิ้นใหญ่ๆเลยแล้วก็มีเศษเนื้อแล้วก็มีส่วนคออีกนิดนึงตรงนี้นะคะจะเป็นกระดูกที่ไม่ได้ใช้กับตัวฝั่งกระดูกซี่โครงตรงนี้ได้เลย
สวยมากเนื้อฉ่ำมาก อืม ตัวนี้เราเอาไปทำอะไรได้อีกไหมคะเชฟ
อันนี้ไปต้มน้ำซุปได้ครับผมต้มน้ำซุปได้เลย
แต่จริงๆช่องท้ายเนี่ยต้มน้ำซุปได้
อ๋อต้มน้ำซุป
ครับผมน้ำซุป ต้มเกี๊ยมไฉ่ครับผม
ใช่
ครับผม
จริงๆส่วนนี้ผู้ชมสามารถกินเองได้เลยนะคุณแม่ค้า
ก็คือเป็ดของเราอะใช้ได้ทุกส่วน
ทุกส่วนทุกส่วนนี้ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งนะครับผมทำประโยชน์ได้หมดเลย
ค่ะ
ใช
ต้มน้ำซุป่
แล้วส่วนคออะคะเชฟ
ส่วนคอนี่เราก็เอาเนื้อคอตรงนี้เอามาใส่ที่ตรงที่เนื้อมันไม่มีครับผมเอาไปแปะได้
ได้เลย
ครับ
อ่าขอถ้วยแยกใบหนึ่งมีไหม จะมาเลาะกระดูกทิ้ง
อันนี้เชฟโชว์การสับตรงช่วงคอให้ดูนะคะ
มีถ้วยเล็กไหมจ๊ะ ถ้วยที่ไม่ได้ใช้
นี่เราก็เอาหนังคอครับผม เก็บไว้ นี่ครับผมเก็บไว้เลยนะครับ
มาขออนุญาตนะคะขออนุญาตใส่กระดูกก่อน
นี่ครับผม
เดี๋ยวนะทุกคน เราก็ต้องทำตัวเป็นแบบว่าที่พึ่งของเชฟด้วยนะเดี๋ยวเราจะทำการเตรียมจานอ่ะโอเคเอากระดูกใส่เดี๋ยวหนูจะเพราะเราต้องโชว์ด้านนู้นไง
ใช่ครับผมใช่ถูกต้องเลยครับ
เอาเศษกระดูกมาใส่ไว้นี่ก่อนก็ได้
ได้เลย
อ่ะย้ำนะคะ
โอเค
ทุกส่วนของเป็ดเราไม่ได้ทิ้งนะคะ เราสามารถใช้ประโยชน์ได้อีก
ใช่อ่ะ อันนี้เอาไปทำน้ำซุปได้นะเชฟอาจจะเลาะเนื้อออก อ่ะทุกคนหลังจากที่ตอนนี้เราแร่เป็ดหมดแล้วนะเราแร่เป็ดหมดแล้วตอนนี้เอากระดูกออกหมดแล้วแล้วก็แล่เนื้อออกมาได้แบ่งได้เป็นประมาณห้าส่วนใหญ่ๆแล้วตอนนี้เราจะทำการชำแหละนะ ชิ้นแรกนะคะเราจะค่อยๆเลาะเข้าในแนวเฉียงด้านข้างนะทุกคนเพื่อให้มันเป็นแผ่นแบบว่าไม่หนาไม่บางมากเพราะว่า
ใช่ถูกต้องครับผม
เวลาเราสับเนี่ยชิ้นหนามันก็จะไม่อร่อยนะมันก็จะเคี้ยวยากนะ
ถูกต้องครับ
อ่า
ความหนาประมาณเชฟอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมตรงนี้เลยครับผม ไม่บางไม่หนาเกินไป
ความหนามองตาเปล่านี่คือเหมือนเนื้อสเต็กนะสเต็กหน้าเป็ดที่เป็นแบบเป็นแผ่นๆนะ
ครับ
อ่า ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้นะครับ
จะแร่ประมาณนี้ให้เป็นชิ้นๆส่วนเวลาตอนเสิร์ฟเนี่ย
ครับผม
เราจะเอาหนังมาโปะนิดหนึ่งนะ แล้วก็หั่นเสิร์ฟเป็นชิ้นๆ เออ ฉันรู้ดีไหม ฉันแอบไปดูตอนเขาแล่มาแล้วรอบหนึ่ง ฉันก็เลยพากได้ถนัดขัดคล่อง <laughs> อ่ะคุณผู้ชม
ครับ
อ่ะ อย่างตอนนี้นะคะ เราจะแล่ได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชิ้นนะ แล่ได้หกชิ้น หกชิ้นก่อน ไม่เชฟ อ่ะ เดี๋ยวเอาหนังมาโปะแล้วก็แล่วางเอาไว้เลยโชว์
ใช่ครับผมถูกต้องแล้วครับผม
อ่ะชิ้นแรกก่อน ชิ้นแรกก่อน อ่ะ คุณผู้ชมดูนะ อย่างชิ้นนี้นะคะ มันจะมีหนังน้อย เราก็จะเอาหนังกับเนื้อมาโปะให้มันแบบว่ากำลังได้หนึ่งที่ อ่ะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้
ใส่เข้าไปนะครับ
อ่ะ ใส่เข้าไปให้มันประกอบเป็นชิ้นเหมือนเป็ดที่แลกแย้มบริสุทธิ์
สับเลยนะครับ
สับเลย เออ ปาก อืม โอเค
สวยงามสวยงาม
ก็จะเป็นหนึ่งหน้าแบบนี้ อ่ะ เราก็จะวางเรียงไว้ก่อน อ่าอ่ะกล้องซูมนะ อันนี้คือหนึ่งเสิร์ฟหนึ่ง
อันนี้คือหนึ่ง
หนึ่งเสิร์ฟครับผมหนึ่งเสิร์ฟครับผม
เสิร์ฟที่สามารถวางไว้ที่ข้าวหน้าเป็ดหรือว่าบะหมี่เป็ดย่างได้เลย
ครับผม
ก็จะเป็นชิ้นเนื้อสวยๆแบบนี้ มองคร่าวๆก็คือได้ประมาณ อ่า เจ็ดถึงแปดชิ้นนะ ที่มีทั้งเนื้อและหนังครบครัน
โจและนี่คือสิ่งเป็ดกับเมนูใหม่ Chaixi bameekiao ครับ จ่ายเบาๆสามเก้าชัดๆคงตั้งใจฟังกว่าสูตรจะนิ่งกลิ้งมาก่อนโปรดีอย่าง
อันดับแรกเลยจะเป็นตัวนี้นะ น้ำราดเป็ดโสมอ่ะ
น้ำราดเป็ด ใช
ไม่ ไม่ใช่
่
ไม่ใช่น้ำราดเป็ดธรรมดามา เป็นน้ำราดเป็ดโสม อ่า ซึ่งตัวน้ำราดเนี่ยจะมีส่วนผสมของโสมด้วย ซึ่งโสมเนี่ยใครๆก็รู้ดี ทางจีนยิ่งเห็นว่าโสมเนี่ยมีประโยชน์ขนาดไหน ช่วยในหลายๆเรื่องเลยและตัวนี้ก็จะเป็นขิงสามรสของเรานะคะ
เลย
บอกเลยว่าเป็นขิงอ่อน หอมชั้นดีกินอร่อย สดใหม่แน่นอน
ใช่ค่ะ
โจและนี่คือสิ่งเป็ดกับเมนูใหม่
ก็คาดว่าน่าจะได้สิบเอ็ดโดยไม่ยากสิบแปด
เป็ดครับจ่ายเบาๆ
สิบเจ็ดถึงสิบแปดเสิร์ฟเนาะ
สิบแปดแน่นอน
อืม
กลิ้งมา
เผลอๆยี่สิบ
อย่าง
เผลอสิบเก้า
<laughs> เดี๋ยวรอก่อนรอเชฟแล่เสร็จก่อน
<laughs> เพราะเป็นเป็ดตัวใหญ่ อ่า โอเค เยอะนะ
เยอะมากน่ากินมากค่ะ
ชิ้นนี้ยิ่งเยอะ อ่ะ เข้ามา
หกแต่ผมจำไม่ได้นะครับ
สิบแปดเสิร์ฟดิฉันนับอยู่นะ
สิบแปดครับผม
จะได้ทั้งหมด สิบแปด เสิร์ฟนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เสิร์ฟนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะโชว์การจัดจานนะ เราโชว์จานจัดจาน ตอนนี้เราทำ สิบแปด เสิร์ฟไปแล้ว อันนี้ก็จะเริ่มจาก ตัวบะหมี่นะ อ่านะคะ แล้วก็วางไว้ที่บะหมี่เป็ด
บะหมี่เป็ดย่างค่ะ
ย่างค่ะ โอเคเลย
สวยงามน่ากินมาก
ทะเล
เชฟ
น
ลงมือเลยค่ะ
เหมือนมีแสงสว่างออกมาจากข้าวนะคะ อันนี้เป็นข้าวอร่อยนะคะ ที่เป็นข้าวของชายสี่นั่นเอง
ใช
บอกเลยว่าเป็นข้าว
่
หอมมะลิ
หอมมะลิ
ข้าวเม็ดสวยไม่ติดการหุงออกมาก็คือ
ข้าวเรียงตัวโอ้ยน่ากินมากนี่
อร่อยใช
พี่อาไป่จัดจานคู่กันข้าวหน้าเป็ดย่างกับบะหมี่เป็ดย่างของเราในราคาโปรโมชั่นแค่สามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะกับแคมเปญฤดูล่าเป็ดนะคะ
อ่า ใช่แล้ว นี่เลย ใช่ อ่ะคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันน่ากินขนาดไหน
ค่ะ
อย่างที่คุณต้องวิ่งมาบอกความจะสิ่งให้คุณได้กินก่อนแล้วจะได้ลองกินแล้วลองลิ้นแน่